ฮัลโหล test ค่ะ ขออนุญาตทดสอบเสียงก่อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ทุกคนได้ยินเสียงโอเคนะคะ ก็สวัสดีทุกคนค่ะ เรามาพบกันกับไลฟ์ของทาง Poise Technology อีกเช่นเคยค่ะ ในวันศุกร์เนาะเวลาบ่ายสองค่ะ ก็วันนี้ทุกคนอาจจะเห็นหัวข้อไปแล้วว่าวันนี้เราจะมาพูดเรื่องในส่วนที่เป็น DECT Phone กันค่ะ ใน week ที่แล้วเนี่ยเรามีการอัปเดต part ที่เป็นตัว ไอ พี Phone ที่เป็นรุ่นใหม่เนาะที่เป็น ที เจ็ด Series ไป แต่ว่าของสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะมาอัปเกรดกันในส่วนที่เป็น Yealink เหมือนเดิม แต่ว่าตรงนี้ค่ะจะเป็นในส่วนที่เป็น DECT Phone เพราะว่าเรามี DECT Phone ใหม่เข้ามาอยู่ที่ สอง รุ่นค่ะ ก็เดี๋ยวแฟร์ขออนุญาตแชร์สไลด์ให้ทุกคนเห็นก่อนเนาะว่าวันนี้ค่ะ เอ่อรุ่นที่แฟร์จะมีการอัปเดตเนี่ยเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงได้บ้าง แล้วก็วันนี้แฟร์มีการเปรียบเทียบให้ดูด้วยเนาะว่ารุ่นใหม่ที่เข้ามากับรุ่นเก่าที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมีความแตกต่างอะไรยังไงบ้างค่ะ ก็ขออนุญาตแชร์สไลด์ค่ะ โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะในส่วนที่เป็น DECT Phone เนี่ยถ้าทุกคนเคยมีการติดต่อกับทาง Poise Technology เนาะเราจะรู้อยู่แล้วว่าในส่วนที่เป็น DECT Phone เนี่ยเราจะมีอยู่สอง type ก็ด้วยกันก็คือในส่วนที่เป็น Single Cell แล้วก็ในส่วนที่เป็น Multi Cell เนาะก็วันนี้ค่ะเราจะมีอัปเดต Product ทั้ง สอง ฝั่งเลยทั้งเป็นตัวที่เป็น Single Cell แล้วก็เป็นตัวที่เป็น Multi Cell เนาะก็รุ่น สอง รุ่นค่ะที่มีการนำเข้ามาใหม่ก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้เลยค่ะ ก็ถ้าเป็นในส่วนที่เป็น Single Cell เราจะมีตัวที่เป็น ดับเบิลยู เจ็ดสี่ พี อัปเดตขึ้นมาเพราะว่าถ้าเป็น Single Cell ก่อนหน้านี้อะค่ะจะเป็นรุ่น ดับเบิลยู เจ็ดสาม พี ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนที่เป็น Multi Cell เนี่ยเราจะมีขายในตัวที่เป็น ดับเบิลยู เก้าสิบ อยู่แล้วเนาะแต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะมาอัปเกรดกันเรามีตัวใหม่ที่เป็น Multi Cell ค่ะ ที่เรียกว่าตัว ดับเบิลยู เจ็ดห้า mini MC ตัวนี้ค่ะสเปคมันจะแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยเนาะวันนี้เราจะมาดูกันว่าเขาแตกต่างอะไรยังไงกันได้บ้างค่ะ ก็ part แรกเลยแฟร์ขออธิบายในส่วนที่เป็น Single Cell ก่อนว่าตัว ดับเบิลยู เจ็ดสี่ พี เนี่ยมันแตกต่างกับตัว ดับเบิลยู เจ็ดสาม พี ยังไงบ้างเนาะก็จริงๆแล้วค่ะ อย่างเช่นตัว ดับเบิลยู เจ็ดสาม พี เนี่ยเขาจะประกอบไปด้วย base เนาะที่เป็นรุ่น ดับเบิลยู เจ็ดศูนย์ บี บวกกับตัว handset ที่เป็น ดับเบิลยู เจ็ดสาม เอช ก็จะเป็นประกอบด้วยตัวที่เป็น base กับตัว handset เป็น สอง ตัวนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว ดับเบิลยู เจ็ดสี่ พี เนี่ยแฟร์ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าตัว base อะค่ะจะเป็นยังคงเป็นตัวรุ่นที่เป็น ดับเบิลยู เจ็ดศูนย์ บี อยู่เหมือนเดิมเนาะจะเป็นรุ่นเดียวกับตัวที่เป็น ดับเบิลยู เจ็ดสาม พี เลยค่ะ ก็ตัว เจ็ดสี่ พี จะประกอบไปด้วย ดับเบิลยู เจ็ดศูนย์ บี ที่เป็น base กับตัวที่เป็น handset รุ่นใหม่ค่ะ ก็คือจะเป็นตัว ดับเบิลยู เจ็ดสี่ เอช นั่นเองค่ะ โดยที่จริงๆเนี่ยถ้าทุกคนเห็น Look and Feel เนาะก็หน้าตาจะคล้ายๆกับแบบเดิมเลย ก็จะไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันมากค่ะ แต่ว่าถามว่าฟังก์ชันฟีเจอร์ข้างในเนี่ยค่ะ มันแตกต่างอะไรยังไงได้บ้างเนาะก็ตัว ดับเบิลยู เจ็ดสี่ พี ค่ะ แฟร์ขออนุญาต scope ตัวที่เป็นไฮไลท์สั้นๆมาแล้วกันว่า มีความแตกต่างจากเดิมอะไรยังไงได้บ้างค่ะ ก็บอกไปแล้วเนาะทางด้านซ้ายมือ เวลาใช้งานในส่วนที่เป็นตัว DECT Phone นะคะก็ตัวนี้ค่ะจะประกอบไปด้วยเราต้องใช้ตัว base ที่เป็นตัวกระจายสัญญาณบวกกับตัวที่เป็น handset ค่ะ ใช้งานร่วมกันโดยที่ปกติแล้วค่ะตัว base ที่เป็น ดับเบิลยู เจ็ดศูนย์ บี เนี่ยจะรองรับการเชื่อมต่อใช้งานอยู่ที่สูงสุดที่ สิบ handset เลย ก็คือกระจายสัญญาณแล้วก็ให้ตัว handset นะคะ สิบ ตัวมาเกาะได้เนาะก็ สิบ handset แล้วก็เป็น สิบ สิบ account ค่ะ ที่รองรับการใช้งานร่วมกับตัวที่เป็น ดับเบิลยู เจ็ดศูนย์ บี ค่ะ ที่เป็น base เนาะส่วน Look and Feel ขวามือค่ะ ในส่วนที่เป็น ดับเบิลยู เจ็ดสี่ พี มีอะไรที่น่าสนใจบ้างเนาะก็ หน้าจอค่ะก็จะมีความเข้าใจง่ายมากขึ้นรวมไปถึงหน้าจอเนี่ยค่ะ เราเป็นหน้าจอสีเนาะที่คมชัดระดับโอเคเลยค่ะ ระดับ เอช ดี เลย แล้วก็เท่าที่แฟนมีการ test มารวมถึงวันนี้จะ test ให้ดูด้วยก็ตัวหน้าจอเนี้ยค่ะรองรับการใช้งานที่ส่วนที่เป็นภาษาไทยด้วยเนาะแต่ว่าการใช้งานภาษาไทยเนี้ยค่ะ อาจจะไม่ใช่เมนูภาษาไทย เมนูจะยังคงเป็นภาษาอังกฤษอยู่ แต่ว่าในส่วนที่โชว์ชื่อต่างๆ ที่มีการใช้งานในส่วนของภาษาไทยอะค่ะ เราสามารถรองรับตัวที่เป็นภาษาไทยอะค่ะ โชว์ขึ้นมาได้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นนะคะตัวที่เป็นอักษรต่างๆ จะไม่ได้มีการกระโดดไปค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะ test ให้ดูเนาะแล้วก็จริงๆแล้วในตัวข้างหลังอะค่ะ วันนี้เรามีมาให้ดูด้วย แต่ว่าตัวข้างหลังเนี่ยเรารู้กันว่าตัวที่เป็น DECT Phone เราส่วนใหญ่เราจะใช้ในการติดตัวไปไหนมาไหน อาจจะเหมาะกับ solution ที่เป็นโรงงาน อาจจะมีข้อจำกัดว่าไม่สามารถนำส่วนที่เป็นโทรศัพท์อะค่ะเข้าไปใน part ที่เป็นโรงงานอะไรต่างๆ ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีตัวที่เป็น device ที่ใช้ในการโทรเข้าโทรออก แล้วก็เอาไว้ติดต่อในส่วนของโรงงานต่างๆอะค่ะ เข้ามาใช้งานร่วมกันได้ด้วย ก็นอกจากถือไปถือมาได้แล้วเนี่ยเราตัวเรามีตัว belt clip ที่เอาไว้เสียบข้างหลัง แล้วก็สามารถเหน็บกับส่วนของที่เป็นกางเกงได้เนาะเพราะฉะนั้นนะคะการติดตัวไปเนี่ยมันก็จะสะดวกง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมไปถึงปุ่มต่างๆเนี่ยนอกจากปุ่มที่เป็น numpad หนึ่ง สอง สาม สี่ ปุ่มที่สามารถพิมพ์ตัวที่เป็นตัวอักษรต่างๆ ได้แล้วเนี่ยเรายังมีfeature key ต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเปิดลำโพงการฟัง voicemail ต่างๆเนาะเราก็มีปุ่ม feature key พวกนี้ค่ะ มาพร้อมใช้งานทำให้การใช้งานนะคะง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ก็จะมีประมาณนี้เนาะสิ่งที่แตกต่างกันค่ะ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าตัว base อะค่ะ ยังคงมี limitation เหมือนเดิม ก็คือรองรับอยู่ที่ สิบ handset แล้วก็รองรับอยู่ที่ สิบ SIP account ค่ะ แต่ว่าตัวที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ตัว ดับเบิลยู เจ็ดสี่ เอช ที่เป็น handset อะค่ะ ตัวเนี้ยเราจะรองรับระบบสั่นมาแล้ว เพราะว่าตัวที่เป็น ดับเบิลยู เจ็ดสาม เอช ตัวเก่าอะค่ะ ตัวเนี้ยเขาจะมีแค่การเล่นเสียงส่งเสียงอย่างเดียว เวลามีคนโทรเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะเปิดเสียงออกมา เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราลืมเปิดเสียงอะไรต่างๆเนาะ ตัว ดับเบิลยู เจ็ดสี่ เอช นะคะเขารองรับเขารองรับระบบสั่นด้วย เพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งเสียงแล้วก็มีระบบสั่นขึ้นมาด้วย เดี๋ยววันนี้จะลอง test ให้ดูด้วยค่ะ แล้วก็รวมไปถึงการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธต่างๆเนาะ เราอาจจะมีตัวที่เป็น hand เอ่อตัวที่เป็น headset ที่เป็นบลูทูธต่างๆ ค่ะ เพราะว่าเราใช้งานอาจจะใช้งานบ่อยๆอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถืออื่นๆ หรือว่าเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊ก เพราะฉะนั้นนะคะตัวหูฟังเนี่ยเราจะมีหูฟังที่เป็นหูฟังบลูทูธอยู่แล้ว ตัว ดับเบิลยู เจ็ดสี่ เอช เนี่ยเขารองรับการใช้งานร่วมกับตัวที่เป็นบลูทูธด้วย เพราะฉะนั้นนะคะเราสามารถนำหูฟังบลูทูธเนี่ยมาเชื่อมต่อเพื่อใช้งานกับตัวที่เป็น ดับเบิลยู เจ็ดสี่ เอช ได้เลยค่ะ ก็อันนี้ค่ะจะเป็นตัวที่แตกต่างกันเนาะ ขออนุญาตสรุปอีกหนึ่งครั้งว่าจริงๆแล้วเราโฟกัสไปที่ตัว handset เนาะ ดับเบิลยู เจ็ดสาม เอช ตัวเก่ากับตัว ดับเบิลยู เจ็ดสี่ เอช ตัวใหม่ มันแตกต่างอะไรกันยังไงบ้าง Look and Feel เหมือนกันค่ะ Display เท่ากันมี Color Display ปกติต่างๆ รวมไปถึงตัวที่เป็น Numpad อะค่ะ เขามีตัวที่เป็น Backlight เนาะทำให้การพิมพ์หรือว่าการใช้งานนะคะเขาจะมองเห็นตัวที่เป็น Numpad ได้ชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยยังคงใช้งานครอบคลุมอยู่สำหรับแฟร์คิดว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย อันนี้ค่อนข้างที่จะครอบคลุมแล้วก็ใช้งานได้แล้วเนาะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่แฟร์พูดถึงคือ Talk Time ค่ะ เราสามารถใช้งานติดต่อกันสูงสุดได้ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนาะ แล้วก็ Standby Time อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ ถ้าเป็นตัว ดับเบิลยู เจ็ดสี่ เอช ตัวใหม่ค่ะ แล้วก็อย่างที่แจ้งไปเนาะ ตัว ดับเบิลยู เจ็ดสี่ เอช รองรับตัวที่เป็น Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง แล้วค่ะ แต่ว่าตัว ดับเบิลยู เจ็ดสาม เอช ตัวเก่าเนี่ยยังไม่ได้รองรับตัวที่เป็นบลูทูธค่ะ แล้วก็ระบบสั่นตัว ดับเบิลยู เจ็ดสี่ เอช เรารองรับระบบสั่นแล้วค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยการเชื่อมต่อกับหูฟังที่เป็น headset ตัวนี้ค่ะ จริงๆแล้ว ดับเบิลยู เจ็ดสาม เอช กับ ดับเบิลยู เจ็ดสี่ เอช จะมีเหมือนกันตรงที่เราจะมีพอร์ต สามจุดห้า ที่เป็นแจ็คเอาไว้เชื่อมต่อกับหูฟัง อันนี้ค่ะ เรามีทั้งคู่อยู่แล้วเนาะ แต่ว่าสิ่งที่อัปเกรดขึ้นมาก็คือด้วยความที่ ดับเบิลยู เจ็ดสี่ เอช อะค่ะ เขารองรับบลูทูธแล้ว เพราะฉะนั้นการใช้งานหูฟังเชื่อมต่อต่างๆ ก็จะเพิ่มมาอีกที่เป็นช่องทางหนึ่งแล้วกัน ก็คือจะเป็นการเชื่อมต่อหูฟังผ่านตัวที่เป็นบลูทูธค่ะ ก็อันนี้จะเป็นตัว Single Cell ที่มีการอัปเดตมาเนาะ แฟร์เปรียบเทียบให้ทุกคนเห็นเลยว่ามีความแตกต่างอะไรยังไงบ้างเนาะ แล้วก็สุดท้ายแล้วเดี๋ยวแฟร์จะให้ดูในส่วนของตัวอุปกรณ์จริงๆอีกทีหนึ่งว่าหน้าตาเขาเปลี่ยนไปยังไงบ้างค่ะ แล้วก็อันต่อไปค่ะ ก็เป็นตัวที่เป็น multi cell เนาะ เมื่อกี้เป็น single cell ไปแล้วก็ จริงๆ แฟร์อาจจะข้าม step หนึ่งไป แฟร์ลืมอธิบายไปว่าในส่วนที่เป็น Single Cell กับ Multi Cell เขาแตกต่างอะไรยังไงกันบ้าง ก็ถ้าเป็นส่วนที่เป็น Single Cell อะค่ะ อย่างที่บอกว่า หนึ่งเซตเราจะต้องมีตัวที่เป็น base เพื่อกระจายสัญญาณ แล้วก็ให้ตัว handset อะค่ะเขาเข้ามาเกาะ แต่ทีนี้ค่ะ Single Cell เขาจะมีข้อจำกัดอยู่ที่การกระจายสัญญาณเขาอะค่ะจะกระจายสัญญาณได้รัศมีรอบตัวเองเนาะ จริงๆ แล้วในส่วนของ Data Sheet อะค่ะเขาจะรองรับอยู่ที่ ห้าสิบ เมตร แต่ว่าจริงๆ แล้วเท่าที่แฟร์มีการ test ใช้งานในออฟฟิศปกติทั่วไปจริงๆอะค่ะ ก็ในออฟฟิศแฟร์จะใช้ได้ประมาณ ยี่สิบ เมตรขึ้นไป แต่ว่าถามว่าใช้งานได้ระยะไกลแค่ไหนจะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของที่นั้นๆ ด้วยค่ะ ที่เรามีการใช้งานค่ะ เพราะว่าอย่างที่เรารู้เนาะเพราะบางที่กำแพงอาจจะหนาหรือมีส่วนรบกวน หรือว่ามีตัวไหนที่ปิดกั้นสัญญาณต่างๆค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่ใช้งานในส่วนนั้นด้วยค่ะเมื่อกี้เป็น single cell เขาจะมีรัศมีกระจายรอบตัวของตัวเอง แต่ทีนี้ค่ะ ถ้าสมมุติเรามี point ว่าองค์กรเราที่ต้องการที่จะใช้งาน เราอยากใช้งานได้ในระยะที่ไกลกว่าตัวที่เขาสามารถกระจายสัญญาณรอบตัวเองได้ เราก็จะแนะนำอีก solution หนึ่งไป ก็คือจะเป็นตัวที่เป็น multi cell นั่นเองเนาะ ก็ตัว multi cell จะแตกต่างกับ single cell ยังไง สุดท้ายแล้วค่ะ ตัว multi cell เรายังคงจะต้องมีตัวที่เป็นกระจายตัวกระจายสัญญาณที่เป็น base กับตัวที่เป็น handset อยู่ แต่สิ่งที่แตกต่างกันเลยอะค่ะ ก็คือตัวที่เป็น multi cell เขาจะรองรับการ roaming หรือว่าการ handover กันแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าอย่างรูปด้านซ้ายมือค่ะ เท่าที่แฟร์ให้เห็นตรงนี้เนาะ ก็ อันนี้จะเป็นลักษณะการจำลองละกันว่าถ้ามีการใช้ในส่วนที่เป็น multi cell มันแตกต่างยังไงบ้าง ก็แฟร์สามารถติดตัวที่เป็นกระจายสัญญาณนะคะที่เป็น base กับ ดี เอ็ม เนาะเป็นระยะระยะอย่างนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นเวลาแฟร์มีการใช้งานนะคะแฟร์สามารถใช้งานตั้งแต่จุดแรก แล้วก็สามารถโทรยาวแล้วก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ ถึงจุดสุดท้ายที่เขากระจายสัญญาณถึงได้เลย เพราะฉะนั้นนะคะด้วยความที่เขามีการ roaming มีการ handover ไว้แล้วอะค่ะ เวลาแฟร์อยู่ใกล้ตัวที่เป็น base หรือตัวกระจายสัญญาณอันไหน สัญญาณตัวไหนแรงกว่าตัวโทรศัพท์อะค่ะ เขาจะรู้ว่าเขาจะทำการสวิตช์แบบ auto อะค่ะ ไปเกาะตัวที่เป็น base ตัวนั้นทำให้การใช้งานการติดต่อค่ะ ไม่ได้ขาดการติดต่อเลยเนาะก็อันนี้เป็นความแตกต่างกันระหว่างตัวที่เป็น Single Cell กับ Multi Cell ทีนี้แฟร์ขออนุญาตกลับมาในส่วนที่เป็น Highlight Feature ของตัว ดับเบิลยู เจ็ดห้า mini MC เนาะก็ ดับเบิลยู เจ็ดห้า mini MC ตัวนี้ค่ะ เป็นยังคงเป็น Multi Cell อยู่เนาะก็รูปซ้ายมืออันนี้เป็นสเปคของเขาเลยแหละที่เป็นตัว ดับเบิลยู เจ็ดห้า mini MC เพราะว่า หนึ่ง ระบบเขาจะรองรับการใช้งานนะคะสูงสุดอยู่ที่ สาม base กระจายสัญญาณ เพราะฉะนั้นนะคะเราติดตั้งมาเลย สาม base เราจะใช้งานได้กว้างมากยิ่งขึ้นเนาะถ้าเรามีการติดตั้งในรูปแบบนี้ แล้วก็รองรับ สาม base ต่อหนึ่งระบบ แล้วก็รองรับสูงสุดของตัว handset อยู่ที่ ยี่สิบ handset ก็จริงๆแล้วอะค่ะ เขาจะรองรับได้หลากหลาย handset ที่เป็นรุ่นเลย แต่ว่าทีนี้ค่ะทาง Point เราเนาะมีการขายอยู่ สอง ตัว จะเป็นตัว ดับเบิลยู เจ็ดสาม เอช แล้วก็เป็น ดับเบิลยู เจ็ดสี่ เอช ตัวที่แฟนมีการอัปเกรดไปเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นถ้าเรามีตัว เจ็ดสาม เอช อยู่แล้ว หรือว่าเราอยากซื้อเพิ่มเราซื้อตัว ดับเบิลยู เจ็ดสี่ เอช ไปเนี่ยเราก็สามารถใช้งานร่วมกับตัวที่เป็น ดับเบิลยู เจ็ดห้า ได้เลยเนาะก็สูงสุดหนึ่งระบบอยู่ที่ ยี่สิบ handset แล้วก็รองรับการใช้งานสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ SIP Account ก็คือ ยี่สิบ เบอร์นั่นเองค่ะต่อหนึ่งระบบ แล้วก็อันนี้แฟร์ทำ compare สั้นๆ มาให้ทุกคนเห็นว่าตัว Multi Cell ตัวที่เรามีขายหรือว่าทุกคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันก่อนหน้านี้คือ ดับเบิลยู เจ็ด เอ่อ ดับเบิลยู เก้าศูนย์ ดี เอ็ม แล้วก็ ดับเบิลยู เก้าศูนย์ บี เนาะกับตัวที่เป็น ดับเบิลยู เจ็ดห้า mini MC แตกต่างอะไรยังไงได้บ้างก็ถ้าเป็นดูตัวเก่าอะค่ะที่เป็น ดับเบิลยู เก้าศูนย์ บี หรือ ดับเบิลยู เก้าศูนย์ ดี เอ็ม ตัวนี้ค่ะต่อหนึ่งระบบเขาจะรองรับอยู่ที่ระบบใหญ่มากเลย เพราะว่าหนึ่งระบบตัว ดี เอ็ม อะค่ะเขาจะรองรับ base อยู่ที่ หกสิบ base เลย แล้วก็จะรองรับการใช้งาน handset สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ ก็รวมไปถึงตัวที่เป็น SIP Account ก็จะรองรับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ด้วยค่ะ รองรับการ roaming การ handover เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็น multi cell อยู่แล้วเนาะ แต่ว่าทีนี้ค่ะ รุ่นใหม่ที่เรานำเข้ามาจะเป็น scope ที่เล็กลงมามากกว่าตัว ดับเบิลยู เก้าศูนย์ ดี เอ็ม ค่ะ ก็ถ้าไม่ได้ใช้ใหญ่มากเราอาจจะใช้ไซส์ตัวที่เป็น ดับเบิลยู เจ็ดห้า mini MC เพราะว่า หนึ่ง ระบบอย่างที่บอกไปเขารองรับ base อยู่ที่ สาม base ค่ะ ก็ตัวหนึ่งเนาะรัศมีการกระจายสัญญาณของรอบตัวเขาจะยังคงอยู่ที่ ห้าสิบ ตาม Data Sheet ค่ะ ก็ทีนี้ค่ะ ถ้าเรามี สาม อันแสดงว่าการกระจายสัญญาณหรือการใช้งานเราจะขยายพื้นที่การใช้งานได้มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ตัว Handset เนี่ยหนึ่งระบบเขาจะรองรับอยู่ที่ ยี่สิบ Handset แล้วก็รองรับอยู่ที่ ยี่สิบ SIP Account หรือว่า ยี่สิบ เบอร์ต่อหนึ่งระบบเหมือนกันค่ะ ส่วนตัวที่เป็น Support Handset เนี่ยก็จริงๆ เรารองรับมากกว่านี้แหละในตัวสเปคของมัน แต่ว่าทาง Poise Technology มีการขายตัวที่เป็น ดับเบิลยู เจ็ดสาม เอช กับ ดับเบิลยู เจ็ดสี่ เอช ที่มีการอัปเดตไปวันนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะรองรับทั้ง สอง รุ่นเลยเนาะ แล้วก็ Support ตัวที่เป็น Roaming แล้วก็เป็นตัว Handover อยู่ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นสเปคคร่าวๆที่แฟร์ลองไล่ดูแล้วกันว่ามันมีความแตกต่างอะไรยังไงบ้างในส่วนของ Single Cell ตัวใหม่ แล้วก็ Multi Cell ตัวใหม่ค่ะ ก็ก่อนที่จะไปดูหน้าตากันจริงๆ แฟร์ขออนุญาตให้ดูสรุป ภาพรวมก่อนละกันว่าตอนนี้ค่ะทาง Poise Technology มีการขายตัว ไอ พี Phone หรือว่า DECT Phone ต่างๆเนี่ยค่ะเป็นรุ่นไหนบ้างก็ถ้าอย่าง week ที่แล้วเนาะเรามีการอัปเดตไปแล้วว่าเรามีตัวซีรีส์ใหม่ก็คือจะเป็น ไอ พี Phone ตั้งโต๊ะเป็น ที เจ็ด ซีรีส์คืออัปเดตขึ้นมาค่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยถ้าสมมุติใครพลาดไลฟ์ที่แล้วก็กลับไปย้อนดูได้ค่ะเพราะว่าทาง Poise เนี่ยหลังจากมีการไลฟ์แล้วเรายังคงบันทึกไลฟ์ในส่วนของหน้า Facebook อยู่เนาะก็ตรงนั้นนะคะแฟร์บอกสเปคทั้งหมดเลยของตัวที่เป็น ที เจ็ด แต่ละตัวค่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตัวไร้สายนะตอนนี้ที่เรามีการอัปเดตด้วยก็จะมีตัวที่เป็น เจ็ดสี่ เอช แล้วก็เป็นตัวที่เป็น เจ็ดห้า mini MC ตัวนี้ค่ะแต่ว่านอกเหนือจากตัวไร้สายที่เป็น handset แล้วเนี่ยเราเมื่อกี้เราพูดถึง DECT Phone เนาะจริงๆแล้วเราจะมีไร้สายตัวที่เป็น Wi-Fi เหมือนกันก็คือจะเป็นตัว เอ เอ็กซ์ แปดสาม เอช ค่ะก็ขึ้นอยู่กับทางลูกค้าเลยหรือว่าองค์กรนั้นๆเลยค่ะว่ามีการใช้งานสะดวกใช้งานในส่วนไหนอาจจะไม่ได้อยากเพิ่มในส่วนอื่นๆเพิ่มเรามี Wi-Fi อยู่แล้วเราอยากเกาะ Wi-Fi เราก็ใช้ตัวที่เป็นไร้สาย Wi-Fi ก็ได้หรือว่าถ้าอยากได้คุณภาพการโทรที่ดีขึ้นมาหน่อยเนาะเพราะว่าในส่วนที่เป็น Wi-Fi อะค่ะบางทีอะค่ะสัญญาณ Wi-Fi ก็จะขึ้นอยู่กับการใช้งานในที่นั้นๆด้วยเนาะก็ถ้าอยากอัปเกรดระดับขึ้นมาให้สัญญาณการโทรค่ะดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ได้มีการรบกวนจากฝั่งอื่นๆเนาะก็จะแนะนำใน part ที่เป็น DECT Phone ไปค่ะทั้ง Single Cell แล้วก็ Multi Cell เพราะว่าด้วยความที่เขาใช้ DECT Technology อะค่ะเขาจะใช้คลื่นความถี่ที่ไม่ได้เหมือนกับคนอื่นเขาจะใช้คลื่นความถี่ตัวเองเพราะฉะนั้นการกระจายสัญญาณของ base เขาอะค่ะเขาก็จะใช้งานแค่เรื่องของการโทร Quality การโทรก็จะดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอแค่ระยะนั้นนะคะที่เราใช้งานยังอยู่ในระยะของตัวที่ base อะค่ะรองรับการกระจายสัญญาณอยู่ค่ะ โอเค ทีนี้เราดูเรื่องสเปคต่างๆ ไปแล้วเนาะแฟร์ขออนุญาตสลับกลับมาดูในส่วนของตัวอุปกรณ์จริง ๆ แล้วว่าอุปกรณ์จริง ๆ แล้วเนี่ยเรามีรูปร่างหน้าตาอะไรยังไงมาบ้างค่ะ ก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างของตัวที่เป็น ดับเบิลยู เจ็ดสี่ พี ค่ะ ก็ ดับเบิลยู เจ็ดสี่ พี เนี่ย ก็จะมีตัวที่เป็น base ไปค่ะ ก็ตัว base ก็จะยังคงเป็นตัวเดิมเนาะแฟร์ขออนุญาตแกะให้ดูก่อน ก็ตัว base อะค่ะ จริงๆตัวนี้ค่ะ จะยังคงเป็นโมเดลที่เป็น ดับเบิลยู เจ็ดสิบ บี อยู่เนาะก็หน้าตา look and feel เหมือนเดิมค่ะ มีพอร์ตที่เป็นพอร์ตแลนแล้วก็มี power ซึ่งจริงๆตัวนี้เขารองรับการใช้งานตัว PoE support PoE อยู่แล้วค่ะ ก็ไม่ต้องใช้เสียบอะแดปเตอร์ก็ได้ หรือว่าถ้าที่ไหนอยากใช้อะแดปเตอร์อยู่ก็สามารถเสียบอะแดปเตอร์ใช้งานได้เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ตัวที่เป็น handset ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว ดับเบิลยู เจ็ดสี่ เอช จริงๆ ทุกคนถ้าเคยใช้งานตัวที่เป็น ดับเบิลยู เจ็ดสาม เอช อยู่อะค่ะ หน้าตามันจะคล้ายๆเดิมเลย วันนี้แฟร์เอาตัวที่เป็น ดับเบิลยู เจ็ดสาม เอช มาให้ดูด้วย ถ้าทุกคนดูตรงนี้ค่ะ หน้าตามันเหมือนกันเลย เป๊ะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าข้างหลังหรือว่าตัวที่เป็นพอร์ตหูฟังอันนี้ค่ะ ยังคงเหมือนกันอยู่เนาะ เพราะว่าเขารองรับตัวที่เป็น สามจุดห้า แจ็คเพื่อเชื่อมต่อกับตัวที่เป็นหูฟังได้ด้วยค่ะ ก็หน้าตาจะเหมือนกันแต่สิ่งที่แตกต่างกันถามว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกเลยค่ะ อันนี้แฟนมีการใช้งาน register เบอร์ไว้แล้วเนาะ ก็ถ้าเป็นตัวที่เป็น เจ็ดสิบสี่อะค่ะ เขาจะรองรับตัวที่เป็นระบบสั่นด้วย เดี๋ยวแฟนจะลอง test ให้ทุกคนดูเนาะ ก็แฟนโทรเข้ามาจริงๆค่ะ แล้วก็ โอเค อันนี้อาจจะไม่เห็นชัด แฟนขออนุญาตวางลงพื้นแล้วก็ให้ทุกคนลองฟังเสียงดู โอเค ก็ตัวนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่าเขารองรับตัวที่เป็นเสียงด้วย แล้วก็มีระบบสั่นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลามีคนโทรเข้ามาต่างๆ ถ้าเราเก็บไว้ในกางเกง เราอาจจะลืมว่าเราปิดเสียงไว้ก็มีตัวระบบสั่นนะคะ เพื่อช่วยเหลือเรื่องการแจ้งเตือนการใช้งานด้วยเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่แฟนมีการบอกไปก็คือตัวนี้ค่ะ เขารองรับตัวที่เป็นบลูทูธด้วย ก็ตอนนี้จริงๆแฟนมีหูฟังที่เป็นบลูทูธอยู่ เป็นรุ่นใหญ่เลยแล้วกันค่ะ ก็ตอนนี้แฟนมีการใช้งานตัวที่เป็นหูฟังบลูทูธอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะ ถ้ารองรับการเชื่อมต่อ เดี๋ยวแฟนขออนุญาตเปิด part ที่เป็นหน้าการเชื่อมต่อบลูทูธให้ทุกคนดูว่าเรารองรับการเชื่อมต่อบลูทูธจริง ๆ ค่ะ ก็ อ่าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้น้องคน ก็ ทุกคนจะเห็นว่าจริงๆแล้วอะค่ะตัว ดับเบิลยู เจ็ดสี่ เอช ตัวนี้เขามีเมนูที่เอาไว้ตั้งค่าในส่วนที่เป็นบลูทูธด้วยค่ะ แล้วก็ตอนนี้มีการเชื่อมต่อใช้งานกับตัวที่เป็น บี เอช เจ็ดสิบ ด้วย เพราะฉะนั้นการใช้งานนะคะเราก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเนาะ เพราะว่าบางทีเราใช้งานตัวนี้เขามี noise cancelling แฟนลืมบอกไปว่าจริงๆไมค์เขามี noise cancelling แต่ว่าถ้าเราอยากให้ตัดเสียงรบกวนเทพมากยิ่งขึ้น ก็แนะนำเป็นหูฟังอะค่ะเพิ่มเติมเข้าไปอาจจะไม่ต้องใช้หูฟังรุ่นใหญ่ขนาดนี้ก็ได้เนาะ ก็บลูทูธปกติที่เรามีการใช้งานกันในส่วนของคอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วอะเราก็สามารถนำมาเชื่อมต่อกับตัวที่เป็น ดับเบิลยู เจ็ดสี่ เอช ได้ค่ะ ก็ Look and Feel หน้าตาเหมือนกัน base คือตัวเดิม แล้วก็ตัวโทรศัพท์สิ่งที่แตกต่างกันก็จะมีระบบสั่นกับตัวที่เป็นบลูทูธที่แฟร์ให้ดูเมื่อสักครู่หนึ่งค่ะ แล้วก็ทีนี้ค่ะตัวต่อมาที่เราจะให้ดูเลยก็วันนี้เรามีการอัปเกรดในส่วนที่เป็น Multi Cell ไปเนาะ ก็อันนี้จะเป็นหน้าตาของ ตัวที่เป็น ดับเบิลยู เจ็ดห้า mini MC ไป เขาจะมาแบบนี้ค่ะ เขาจะมา สอง ตัวเลย โดยที่ตัวนี้ค่ะ เขาจะเป็นตัวที่เป็น ดับเบิลยู เจ็ดห้า ที่เป็นตัว base ก็ตัวนี้จะเป็นตัว base เนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวที่เป็น ดี เอ็ม ดี เอ็ม คือ Deck Management ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องการตั้งค่าอะไรต่างๆเนาะ ตัวที่มีสิทธิ์ใหญ่สุดในการตั้งค่าเรื่องการ manage การใช้งานต่างๆ จะอยู่ที่ตัว ดี เอ็ม ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นการใช้งานนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้จริงๆหน้าตาเขาจะเหมือนตัวที่เป็น ดับเบิลยู เจ็ดสิบ ปกติเลยเนาะ เพราะว่าเขาจะมีพอร์ตที่เป็นพอร์ต power แล้วก็จะมีพอร์ตที่เป็นพอร์ต แลน ต่างๆ ตัวนี้รองรับ PoE ด้วย แต่ว่าถ้าเรื่องการใช้งานเชื่อมต่อจริงๆอะค่ะ ตัว ดับเบิลยู เจ็ดห้า ที่เป็นตัว ดี เอ็ม อะค่ะ หน้าตามันจะเหมือนฐานนิดนึง แต่จริงๆ แล้วเขาเป็นตัว management นะคะ ก็ตัวนี้ค่ะจริงๆ แล้วเราสามารถเชื่อมต่อสายแลนแล้วก็เสียบ power ตรงนี้ได้เลย หรือว่าจริงๆ แล้วตัวนี้ยังคงรองรับตัวที่เป็น PoE อยู่ ก็เราไม่ต้องเสียบสายแลนก็ได้ เราก็ใช้ตัวที่เป็น PoE เนาะเสียบเข้าไป เสร็จแล้วทีนี้ค่ะ เรื่องการใช้งานจะเห็นว่าตัว ดี เอ็ม อะค่ะเขาจะมีพอร์ตแลนกับพอร์ตที่เป็น power มาให้ พอเราเสียบตัวที่เป็นพอร์ตแลนหรือว่า PoE เสียบไฟของตัว ดี เอ็ม แล้วเนี่ย ตัวนี้ค่ะ เราไม่ต้องเสียบแยกก็ได้ เพราะว่าเราสามารถเชื่อมต่อเอาตัวสายแลนนะคะกับตัวที่เป็น power เสียบต่อกันได้เลย แล้วทีนี้ค่ะ พอประกอบร่างกันเขาก็จะเป็นหน้าตา ถ้าถ้ารวมกันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะ อันนี้แฟร์อาจจะไม่ได้ปลักให้ทุกคนเห็นเข้าไปค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ เขาก็เหมือนเอาตัว ดี เอ็ม กับตัว base อะค่ะ เกาะติดกันเลย เพื่อให้การติดตั้งใช้งานนะคะ ง่ายมากยิ่งขึ้น ก็อันนี้จะเป็นหน้าตาต่างๆเนาะ แล้วก็เรื่องการใช้งานกับ handset อะค่ะ เรายังคงสามารถใช้ตัวกับ ดับเบิลยู เจ็ดสาม เอช แล้วก็ตัว ดับเบิลยู เจ็ดสี่ เอช ที่เรามีการอัปเดตไปเมื่อกี้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ ก็ Look and Feel หน้าตาจะประมาณนี้ค่ะ ในส่วนที่เป็นการอัปเดต ในส่วนที่เป็น DECT Phone ของ Yealink ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ยเนาะ เดี๋ยวแฟร์ขออนุญาตดูสักครู่หนึ่งค่ะ โอเคค่ะ ก็ ตอนนี้เหมือนน่าจะยังไม่ได้มีคำถามอะไรนะคะ โอเคค่ะ ก็ เมื่อกี้เราแอบให้ดูในส่วนที่เป็นรุ่นใหม่ไปเมื่อสักครู่แล้วเนาะก็ถ้ามีใครถ้าใครมีคำถามค่ะ สามารถ เอ่อสอบถามมาได้ทางช่องแชทเลยนะคะ ตอนนี้แฟร์กำลัง standby อยู่ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วอาจจะมีการขัดข้องในส่วนที่เป็นเอ่อกล้อง ในส่วนของภาพเล็กน้อยค่ะ ก็เดี๋ยวระหว่างนี้แฟร์รอคำถามจากทางช่องแชทละกันค่ะ ก็ถ้าสมมุติตอนนี้ยังไม่มีอะไรแฟร์ขออนุญาตอธิบายก่อนเนาะว่าในหนึ่งแพ็กเกจอะค่ะ เขาจะเป็นอะไรหรือว่ามีอุปกรณ์อะไรไปบ้าง ก็ถ้าเป็นตัว ดับเบิลยู เจ็ดสี่ พี อะค่ะ ก็อย่างที่บอกเนาะถ้าลงท้ายด้วยตัว P เขาจะมาเป็นแพ็กเกจเลย ทั้งตัวที่เป็น base แล้วก็เป็นตัวที่เป็น handset ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น เจ็ดสี่พี
แต่เสียงไม่เข้า
เนี่ย
จริง มา
โอเคค่ะ ก็ถ้าเป็นตัว ดับเบิลยู เจ็ดสี่ พี ค่ะ ก็จะมีตัวที่เป็น base ที่เป็น ดับเบิลยู เจ็ดสิบ บี กับเป็นตัวที่เป็น ดับเบิลยู เจ็ดสี่ เอช ที่เป็น handset ไปให้ด้วยเลยเนาะ แล้วก็ตัวชาร์จแบตต่างๆ ค่ะ ในส่วนของตัวที่เป็น handset เราจะมีตัวฐานที่เป็นการชาร์จแบตไปให้ด้วยเนาะ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ที่เราเอาไว้เสียบเพื่อชาร์จแบตด้วยค่ะ รวมไปถึงตัวที่เป็น base เนี่ย เราก็จะมีส่วนที่เป็นอะแดปเตอร์ที่ถ้าท่านไหนมีการนำไปใช้งาน แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้งานในส่วนที่เป็น พี โอ อี เนาะ ก็เรามีตัวที่เป็นเอ่อ อะแดปเตอร์ไปให้ด้วยค่ะ เพื่อเสียบแล้วก็ใช้งานเนาะ ขอแค่เสียบแลนให้เขาสามารถเชื่อมต่อกับวงภายในหรือว่าวงที่เชื่อมต่อกับตัวที่เป็นตู้สาขาได้ค่ะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยวิ่งไปหาที่ตัวตู้สาขาแล้วก็ใช้งานการโทรต่างๆได้ค่ะ โอเค
แป๊บนึง
พี่แชร์รูปพี่แชร์รูปอันนั้นไปก่อนได้ปะ โอเคค่ะ ก็ตอนนี้เรากลับมาทั้งภาพแล้วก็เสียงแล้วเนาะ ก็จริงๆแล้วอะค่ะ ในส่วนที่แฟนมีการโอเวอร์วิวไปเมื่อกี้เราก็จะครบหมดแล้วเนาะใน part ที่เป็นสเปคต่างๆ แล้วก็เป็นตัวอุปกรณ์ แต่ว่าไม่งั้นเดี๋ยวแฟร์ก่อนที่เราจะไปจบในส่วนที่เป็น session นี้เนาะ เราแฟร์ขออนุญาตสรุปอีกหนึ่งครั้งค่ะ ตัวนี้ สอง ตัวเป็น ดับเบิลยู เจ็ดสี่ พี ก็คือลองไปเอ่อประกอบไปด้วยตัว ดับเบิลยู เจ็ดสิบ บี ที่เป็น base แล้วก็ตัวที่เป็น ดับเบิลยู เจ็ดสี่ เอช ค่ะ มีการแตกต่างกันเล็กน้อยในส่วนที่เป็นระบบสั่นแล้วก็ระบบที่เป็นบลูทูธค่ะ แล้วก็อันต่อมาคือในส่วนที่เป็น multi-cell เนาะหน้าตาประมาณนี้อาจจะ ไม่เหมือนกับตัวที่เป็น ดับเบิลยู เก้าสิบ Multi-Cell ที่เราเคยรู้กันเนาะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะ เขาจะใช้งานระบบที่เล็กลงมาหน่อย เพราะว่า หนึ่ง ระบบจะรองรับการใช้งาน base อยู่ที่ สาม base เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องระยะการใช้งานก็จะขยายได้มากกว่าตัวที่เป็น ห้าสิบ เมตรเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ หน้า ดี เอ็ม จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เป็นตัว base จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สามารถใช้งานร่วมกับ handset ที่เรามีอยู่ค่ะ ได้เลย ก็ถ้าสมมุติท่านไหนมีการใช้งานอยู่ แล้วอยากจะเสริมในส่วนต่างๆเข้าไป หรือว่าระบบในส่วนที่เป็น DECT Phone เพิ่มเข้าไปเนาะ สามารถสอบถามแล้วก็ตรวจสอบมากับทาง Poise Technology หรือว่าทางเซลล์ต่างๆ ที่เรามีการ contact ไว้อะค่ะ ก็สามารถสอบถามได้เนาะ เผื่อไม่มั่นใจว่าเรามีตัวเก่ารุ่นนี้อยู่แล้ว แล้วเราอยากจะมาใช้งานร่วมกับตัวที่เป็นรุ่นใหม่ที่เราเพิ่งนำเข้ามาเนี่ย สามารถใช้งานร่วมกันไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทาง Poise Technology เนาะ พร้อม support ในส่วนที่เป็นข้อมูลการใช้งานตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วค่ะ session ของวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ ถ้าสมมุติท่านใดอาจจะยังเข้ามาฟังไม่ทันในส่วนของที่เป็นสเปคเนาะ ก็อาจจะกลับมาดูย้อนหลังได้ใน part ของวิดีโอนี้ เพราะว่าทาง Poise Technology อะค่ะ จะมีการ save ในส่วนที่เป็นไลฟ์ไว้ แล้วก็ในส่วนของสัปดาห์ถัดๆไปทุกๆวันศุกร์ประมาณบ่ายสองค่ะ เราก็จะมีในส่วนที่เป็นไลฟ์กันอย่างเงี้ยค่ะ ทุกๆวันศุกร์เลยเนาะ แต่ว่าหัวข้อก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ ก็เดี๋ยวเรารอดูเรามีการลงตารางไปแล้วเนาะในส่วนที่เป็นแฟนเพจค่ะว่าวันศุกร์ไหนเรามีการไลฟ์เพื่ออธิบายในส่วนของหัวข้อในส่วนไหนบ้างเนาะ ก็งั้นวันนี้แฟร์ขออนุญาตจบประมาณนี้ ถ้าท่านใดสนใจในส่วนที่เป็นอุปกรณ์รุ่นใหม่ที่เรามีการแนะนำอะค่ะ ก็สามารถ contact กับทาง Poise Technology มาได้เลยค่ะ ทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นการโทรติดต่อเซลล์ต่างๆ เพจ Facebook หรือว่าในส่วนที่เป็น YouTube ก็ถ้าใครเข้ามาดูแฟร์ขอให้ทุกคนขออนุญาตกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ทาง Poise Technology หน่อยค่ะ ก็เราจะได้มีในส่วนนี้ค่ะ อัปเดตในส่วนของไลฟ์ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ แล้วเราก็จะนำ product ใหม่ๆเข้ามาให้อัปเดตให้ทุกคนได้ลองเล่นกันค่ะ ก็เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ แล้วก็ขออนุญาตจบไลฟ์วันนี้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ